ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอัปเดต เงินช่วยเหลือเยียวยานะครับเงินประกันรายได้ไร่ละพันนะครับ ก็ชาวนาก็ ใจจดใจจ่อรอมาหลายวันนะครับผมก็ได้ ฟังข่าวจาก คุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับ แล้วก็ได้ค้นหาข้อมูล ก็ล่าสุดนะครับวันนี้ แปดพฤศจิกายนวันที่สิบเอ็ดนะครับ พฤศจิกายน สองห้าหกห้านะครับ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าได้หารือกับ นายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังการประชุมครม.เกี่ยวกับโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับโดยได้ข้อสรุปว่า จะนำเข้า สู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับครม.นะครับวันที่ สิบห้า พฤศจิพฤศจิกายนสองห้าหกห้านี้นะครับ อีกไม่กี่วันนั้นนะครับ ก็อันนี้ ก็คือเนื้อเนื้อนะครับ ความคืบหน้าของเงินประกันรายได้เรามาดูสาเหตุนะครับทำไมถึงยังไม่เข้านะครับ เงินประกันรายได้ข้าวที่ ยังไม่เข้าก็เพราะว่า สาเหตุที่ยังไม่โอนเงินก็เพราะว่าแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังระบุว่าขณะนี้ การดำเนินโครงการประกันรายได้ข้าวปีหกห้า ถึงหกหกนะครับยังไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรงวดแรก ในวันที่สิบเก้าตุลาสองห้าหกห้าที่ ได้ คุยกันไว้นะครับ เพราะว่าโครงการนี้ยังไม่ได้ผ่านการอนุมัติจากครม.นั่นเองนะครับก็คือยังไม่ได้เข้าครม.นะครับ ยังไม่ได้เข้าที่ประชุม เพราะติดปัญหาเพดานหนี้นะครับในมาตรา ยี่สิบแปด ตามพรบวินัยการเงินการคลังของภาครัฐนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งกำหนดให้การก่อหนี้ภาครัฐต่อสัดส่วนงบประมาณลดลงจากเดิม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองห้าหกหก นะครับ แต่ภาระหนี้ณปัจจุบันพบว่ามีสัดส่วนสูง เพราะส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่ค้างมาจากโครงการรับจำนำข้าว ว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ว่าอ่านอ่านตาม ข่าวนะครับ ของรัฐบาลก่อนว่างั้น นะครับ ทีนี้ประกันรายได้เข้าไร่ละพันนี่เช็คผ่านออนไลน์ก็คือ ก่อนหน้านี้นางสาว ทิพานันสิริ ชนะนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองห้าหกห้า สองห้าหก ว่า เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีรายได้ที่แน่นอนตามนโยบายประกันรายได้เกษตรกรของรัฐบาล นำโดยประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะนี้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี่สามารถตรวจสอบสิทธิประกันรายได้ ปี สองห้าหกห้า สองห้าหกหก ผ่านออนไลน์ได้แล้วนะครับโดยทยอยจ่ายเงินส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าวไร่ละพันผ่านธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรนะครับก็คือธกสนั่นเองนะครับ อันนี้แหล่งข่าวจากกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจถึงโครงการประกันรายได้ข้าวไร่ละพันปี หกห้าหกหก นะครับที่จะจ่ายงวดแรก วันที่ สิบเก้า เนี่ยจะทันหรือไม่ทันนั้นก็คือเท่าที่ทราบกันก็คือยังไม่เห็นวาระอยู่ในที่พิจารณาของ คณะรัฐมนตรีก็คือครม.ครม.นะครับ ที่ก็ทำให้คาดว่าการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างของการประกันรายได้เข้าในงวดแรกวันที่ สิบเก้า นี่คือไม่ไม่ได้ไม่ทันแน่นอนนะครับ ก็ตามที่บอกไปนะครับวันนี้มันจะเข้าครม.วันที่ สิบห้า นี้นะครับ ก็ พี่น้องก็ รอดู นะครับว่าจะเลื่อนอีกไหม ซึ่งก็เลื่อนมาหลายงวดแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทั้งน้ำท่วมแล้วก็ค่าปุ๋ยค่ายาทุกคนก็ยังไม่ได้นะครับตอนนี้จะกัดก้อนเกลือกินแล้วครับแต่เกลือยังไม่กินแต่เกลือยังไม่มีจะกินนะครับ ก็รอเงินช่วยเหลือ นะครับเงินช่วยเหลือ จากรัฐบาลไอ้ตูนะครับ ครับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเรื่องเงิน ครับขอบคุณครับ